Yeah, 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 yeah ตบเม็ดแซมแลมอยู่ในโพสต์แต่มึงทักมาขอโทษกูในแชท จิกกี้ยังจะเป็นจิกโกเพลงมึงทุก track มีแต่โม้ Why you so cap ไอเด็กเฮียเด็กกระโปงเด็กกะโหลกเด็กกะลาตบเม็ดก็ต้องหลุดเป็นธรรมดา เด็กปั้นเด็กใครเด็กจังเด็กไลทีเจเด็กหน้าหีบอกให้พี่มันเก็บไป เด็กเสเพเด็กเกเรเด็กเนรคุณ เด็กเฮียทรพีไม่รู้จักหรอกบุญคุณ เด็กมั่วเด็กซั่วเด็กหลุดเด็กรั่วเม็ดยาวเลยเมื่อไหร่โพสต์ด่าคนอื่นไปทั่วมึงรั่วมากใช่ไหมเดี๋ยวกูหาอะไรเข้าไปอุดเมาเม็ดคิดว่าเท่อัดเพลงยังสะดุดไลฟ์สะดุดพอดเคหน้าเบ้ตัวกระตุกมึงจะจับใครไปโยนทะเลเย็ดแม่กูจะหลุดยืมน้องกูสองหมื่นเอาไป flex ใน เอ็ม วี โคตรจะเท่แต่ไม่มีแดกเกาะเขาแดกมาเป็นปีๆบอกว่าพวกกูกดเด็กแต่เพลงกูทำให้มึงฟรีๆรวยเหมือนเดิมเฮียอะไรขโมยแก้วน้ำมาลีมึงมาบ้านพวกกูทำไมวันนั้นพวกกูน่ะออกไปทัวร์เพื่อนกูถึงในห้านาทีแต่ไม่เห็นหมามันเลยสักตัวถ้าเป็นเก่าในอินเทอร์เน็ตกูรู้ว่าเอาจริงๆมึงกลัวกูยังยืนยันคำเดิมว่าถ้ากูเจอกูเอามึงชัวร์มึงเดินตามเส้นทางพ่อเดินตามรอยเท้าพ่อกูทำนายเลยอีกไม่นาน